อันนี้ก็สิแจ้งให้ เอฟ ซี เบิดอันทุกคนฮู้ในอันในนี่แหละเนาะเพราะว่าทางพี่เอกนี่เพิ่นก็สิสิมีส่วนร่วมนะแต่ว่ายังบ่ได้แจ้งอันว่ามีหยังมีหยังเนาะพี่น้องแม่น
รอเบิ่งความขาดเหลือเนาะ
โดยหาเบิ่งก็สิช่วยไปนำ
น้อยเนาะ
เอ้า กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยมาพบมาพ้อกันตอนแลงๆพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าเปิดภาพขึ้นมาอ่าเจอทางรถเก๋งพี่น้องเอ๋ยของบ่าวโอลี่พี่น้องเอ๋ยเพิ่นมารอบค่ำนะท่านผู้ชมโดยอ่าจักจั่งใดพี่น้องเอ๋ยคือว่าเพิ่นพา เอฟ ซี มาบ่หรือว่าแนวใดเนาะบ่าวเท่ก็ยังบ่รู้พี่น้องเอ๋ยพู้นแหละอยู่ในพู้นแหละพี่น้องเอ๋ยไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเท่สิพาไปพี่น้องเข้าไปอ่าไปรับไปชมนำกันพี่น้องเอ๋ยว่า เอฟ ซี เพิ่นมาแต่ทางใดทางใดเนาะพี่น้องเนาะ โดยอ่าโธ่ค่ำนี่เด้อเด่นวันวันวันพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ผู้สาวยิ้มเปื่อยๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะอ่าสิได้เฮือนอยู่ใกล้ทาง <laughs> ค่ำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยห้าโมงกว่าแล้วเนาะโอ้
ที่เขาไปนั่งน้ำน้องแดงเลย
แม่น
อ่าสบายดีเด้อบ่สุผู้สุคน
สบายดี
สบายดีเด้
โดย
อบ่เท่เด้อสบายดี
อ่าบ่ได้เจอกันแต่ดนเนาะ
แม
อ้าโธ่พี่น้องหาก็เจอกัน
่ แม่แม่
เจอกันครั้งล่าสุดจักอยู่ไสบ่
ด้านอยู่สวรรค์พุ่นละ
<laughs> อยู่สวรรค์เนาะ
โอ้ย
เออโดยพี่น้องเอ้ย
อ๋อไป
ให้ให้ให้บ่เวียงไปนั่งทางพุ่นบ่
ฮะ
อืม
เบิ่งนั้นบ่
โดยเดี๋ยวเดี๋ยวให้บ่เวียงไปนั่งข้างเพิ่นเนาะเพราะว่าเอฟ
โดยโดย
ซี เพิ่นมาแล้วก็สิให้เพิ่นนั่งเว้านำกันน่ะนะ
อืมแม่นๆๆโดย
น้องแดงนั่งกลางเลยบ่
โดยได้คือกันไปนั่นกันเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็เป็นทางด้านอัน
อา
เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นมา
อ
มาลิ้นืมา
มโดยโดย
สบายดี
เยี่ยมยาม
โดย
เด้อ
น้องแดง
สบายดี
เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
อ่า เอฟ ซี มาหาน้องแดงพี่น้องเอ้ยอ่านี่เป็นแป้นอยู่
แม ยิ้มเพิ่นยิ้มดีใจนะคะบ่เด้เนาะ
เอ้า <laughs> ดีใจ
แม่
โดย
เป็นดีใจ
เออ
แม่นแล้วมีคนมาเยี่ยมมายามก็ดีใจเนาะ
เป็นอะไรพี่เอกมาเห็นแบบมาสภาพ
โดย
นะเห็นเบิด
พื้นที่
อืม
มันก็ดีมันสะดวกทางนะติดทางเลยนะแต่มันก็
อ๋อติดถนนเนาะ
มันก็อันตรายนะอยู่คนเดียว
โดยอันนี้ก็สิแจ้งให้ เอฟ ซี เบิดอันทุกคนฮู้ในอันในนี่แหละเนาะเพราะว่าทางพี่เอกนี่เพิ่นก็ สิสิมีส่วนร่วมในการเฮ็ดเฮ็ดบ้านของน้องแดงอยู่
แต่ว่าที่
หากแต่ว่ายังบ่ได้แจ้งอันว่ามีหยังมีหยังเนาะพี่น้อง
รอเบิ่งรอเบิ่ง
อ๋อ
แม่น
ความขาดเหลือเนาะ
โดยหาเบิ่งก็สิช่วยไปนำ
เนาะอ้ายเนาะ
โดย
อันแหละพี่น้องเอ้ยติดตามกันต่อไปว่าสิมีหยัง
รอเบิ่งรอแบบว่ารอเบิ่งผู้ที่อันผู้กำเนาะ
โดย
อ่า
อ่าเพิ่นก็ให้ บ่เวียงเป็นสะพานบุญให้อยู่แล้วก็ซื้อตัวนี้ซื้อมีแต่สิว่าซื้อกับข้าวมาให้ก่อน
อืม
โดยอยากมาเห็นตัวจริงเพิ่นว่าเห็นแต่ในคลิปแหละบ่ได้อันอันนั้น
ติดติดดูติดตามน้องมาตั้งแต่ทำ
โดย
ครับ
ห้องน้ำอะไรมั้ง
ตั้งแต่ทำห้องน้ำนี่เพิ่นว่าเพิ่นติดตามมานะ
อ๋อ โดย
ติดตามมาพักใหญ่แล้ว
ก็นานอยู่พักใหญ่อยู่เป็นปีแล้วเนาะบ่เทเนาะ
โดย แม่น
ตั้งแต่เจ้าเฮ็ดห้องน้ำพุ
เทิงเทิงขวบแล้วนี่เนาะ
โดย
ถึงควบมันสิตกน้ำฝนแบบนี้แหละเนาะบ่เท
<laughs> ปีกายนี่ก็ช่วงนี้แหละเนาะ
โดย
ช่วงนี้พอดีเทิงขวบพอดีพี่น้อง
แม่น จึงว่าพากันเข้ามาบ้านน้องแดงเท่าใดก็ฝนตกบึ้นบึ้น
โดย
โดยอันนี้ก็เบาโอลิว่า คันถ้าพี่เอกนี่เพิ่นมีเป้าหมายว่าอยากช่วยน้องแดงเนาะก็คือไม่ว่าถ้าสมทบเพิ่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นมีทางด้านบ่าวชิดเนาะกับ
โดย แม่นทางนั้น
บ่าวพามีเพิ่
ตุชิดแล้วก็
โดย
นมีงบตั้งต้นไว้แล้ว
โดย
ถ้าขาดเหลืออีหยังแล้วเขาก็เสนอเพิ่นแล้วก็ซื้อมาทมทบ
โดย
อา
ก็น่าจะอันดีกว่าเฮาที่อัน
เดี๋ยวนี้บ่เวียงสิขอถาม
นี่แต่ว่า
นั่นเนาะ
น้องแดงก่อนเด้อ
แม่นต้องถามน้องแดง
อ่ะ
โดย
เพิ่นก่อนว่าไปฮอดไสแล้วเรื่องราว
เป็นเป็นแนวใดน้องแดงมื้อนี้อันว่าเรื่องราวแบบว่าอันแทกที่ดินให้ดินนะ
ก็ผู้ใหญ่แท้ก็ก็อันนั้นเป็นดินเฮาคือเก่า
ในบ้านเพิ่นแทกเรียบร้อยแล้วบ่
โดย
ได้ทางญาติฝั่งนั้นมาอยู่บ่
มาแต่พอได้ตั้งเฮือน
มาเบิด อันใด
นั่นน่ะดินค่ะ
ดินนี้
โดย
เพิ่นให้พอได้ตั้งเฮือน
โดย
เท่าไรคุณเท่าไรล่ะ
บ่บ่เทว่าแนวใดเจ้าอยู่นำบ่
อันนี้ อันนี้เราบ่รู้นะ <laughs> เพราะเราหาก็มา
อ๋อโดย แต่เพิ่นให้เจ้าน่ะพอได้ตั้งเฮือน
โดย
โดยถามเบามีพูดเฮาก็บ่อยากจักปานใด
โดยโดยโดย อ๋อเจ้า
เบิ่งซื่อ
ได้แต่เบิ่ง
อืม
ได้แต่ว่าเพิ่นเว้ากัน
ๆโดย
มาเป็นแนวใดน้องแดงคือว่าให้แต่พอได้ตั้งเฮือน
เป็นของเฮาเบิดหั้นนะ
อ่ะมันก็ยังงงอยู่ดีเนาะ
อ๋อ ยังงงอยู่ได้กับเจ้าว่าว่า
เออ
แม่น
พอได้แต่ตั้งเฮือน
ถ้าเป็นของเฮาเบิด
เขาแบบเขาให้ไปตั้งเฮือนหั้นนะ
เขา
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เขาให้ไปตั้งเรือนเฉย
ตั้งเฮือนนี่แบบว่าร้อยแต่ว่าอันโตให้หน้าตะกร้านี่ได้จ้ะ
ก็เป็นของเฮาคือกัน
เอาเว้าไอ้
งงมากเนาะ
ยัง
<laughs>
ไอ้
งง
เว้าเว้าแบบง่ายง่ายคือแบบของลาวเบิดหั้นแหละบ่าวเวียง
อ๋
แม่น
แต่ว่า
อ
แบบ
อ๋อ
ไปโปะลายมือเรียบร้อยเดะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
แต่น้องแดงผัดบ่เข้าใจอาจจะว่า
แต่น้องแดงบ่เข้าใจ
อันนี้
อ๋อน้อง
นำมัน
<laughs> แม่น
บ่เข้าใจเอง
การที่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเนาะ
โดย แม่น ตามที่เบิ่งในคลิปได้แหละ
โดยโดยโดย
โดย
เพิ่นบ่เข้าใจเนาะ
ก็เห็นในคลิปอยู่หักแต่ว่าทางบ่เวียงก็อยากถามอีกอะนะ
อา ๆ ๆ โดย
แต่ว่า เอฟ ซี ลางเทื่อกับผู้เพิ่นยังบ่ได้เบิ่งว่า
บ่ทัน ทันได้เบิ่งเนาะ
โดย
แม่นลางเทื่อเพิ่นมาเลื่อนเบิ่งตอนเย็นตอนแลงนี่บัดสีนั่นอีกเนาะงงอีก
แม่น
อืม
อืมแต่ว่าเป็นของเจ้าเบิดแต่ว่าที่ที่ที่ตรงของแม่เจ้าน่ะจดรวมเข้ากันบ่
เฮาก็ยังบ่ฮู้
อ๋อยังบ่ฮู้อีกคือเก่า
เฮาบ่ฮู้เฮา
อืม
เพราะมันมีที่ที่อยู่สองตอนเด้ของแม่เพิ่นต่างหากของอ่า
โดย โดย
พ่อต่างหาก
พ่อต่างหากหั้นนะ
โดย
ก็เลยแบบว่าเราก็เลยอยากรู้เดี๋ยวอย่าหรอกอ่ามีแต่ว่าเราสิถ้าถามทั้งน้องพามีผู้ใดผู้เพิ่นรู้เนาะ
แม่นน้อง
แม่น
อ่าแล้วก็เบิ่งในคลิปนำพี่น้อง
พอมี กับอันตู้ซิดเนาะ
ตู้ซิด
โดย
โดย
มีแต่ว่าเรายูทูบเบอร์ของพวกเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันเนาะ
แม่นแม่นร่วมแรงร่วมใจ กินข้าวกับหยังตอนแลงคือว่ากินข้าวแล้ว
ก็กินข้าวกับไข่ไก่
อ๋อไข่ไก่เจ้ากินลูกมันแล้วมากินแม่มันบัดนี้
ต้มไข่ <chuckles>
โดยพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ว่าเด้
โดย
กินลูกแล้วก็ต้องกินแม่มัน
แม่น
คือนอนอยู่
อ่ะมาข้างนี้เลยพี่น้องมันแดดมันส่อง
โดยโดย อืมเนาะพี่น้องว่าตอนนี้มันก็อยากค่ำเนี่ยมันก็
แสงมันสะท้อนมา
ใช่ๆ
แสงมันก็อยาก
<chuckles>
นั่นในแสงแดดสะท้อนนั่นก็มาคนเขามาหาลายขนาดมื้อนี้ตามที่บ่เวียงเบิ่งคลิปน้องแดง ตามที่บ่เวียงเบิ่งคลิป ทางพี่เอกเพิ่นที่แบบว่าบ่อยมา อ่า
อันนี้ก็ทางเบาทางทีมงานเฮานี่บ่แม่นว่าจุดประสงค์น่ะอันนี้ การในหัวคลิปของเฮาก็คือ บ่าวไทยคลิปผ่านมาเนาะอะไรก็
เลย
อืม
แต่ว่าทางอันพี่เอกเนี่ยเราเข้ามาในฐานะผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
เข้ามาฐานะ
แม่น
เอฟ ซี ทางอ้ายฮักเพิ่นเข้ามาจากช่วยน้องแดงโดยเฉพาะ
โดย เพราะว่าเราก็ไปหาไอ้โจรในเด้เมื่อวาน
ๆโดย
โดย
นี่ก็เนาะเราก็พาเพิ่นเข้าไปเพราะว่าเพิ่นอยากไปเนาะพี่เนาะ
อ๋อ
แม่นเราก็ต้อง
โอ้ ลาวนี่บ่ไปเมื่อวานนี่
โดย
อ๋อ โดย
ไม่จะดูส่วนมากจะดูแต่ในคลิปอะจะไม่เคย
โจร
เออ โดย
เพราะว่าทางง่ายเพิ่นก็ไปแล้วก็ช่วยเหลือเด็กๆน้อยๆก่อนทางด้านไอ้โจรพี่น้องเอ้ย
โดย
พี่ได้เห็นในคลิปก็แบบว่า พี่คิดสงสารน้องเนาะ
โดย
อืมแบบว่า พี่เขาก็ติดตามน้องมาตั้งแต่บ่ทันมีเฮือนหลังนี้พุ่นน่ะมาเนาะ
แม่น
อืม
ตั้งแต่บ่มีเฮือนนี่ก็สร้างห้องน้ำเนาะว่าเท่ตอนนั้นตอนว่าเท่เฮ็ดห้องน้ำตอนนั้น
แม่นๆ โดย
อืม น้องแมวเกลืออยู่บ่น้องแมว
เกลือ
เกลืออยู่เนาะ อืม โดยๆนึ่งข้าวบ่ตอนแลงมื้อนี้
บ่ได้นึ่ง
ยังบ่ได้นึ่งเลยแล้วเจ้าเอาข้าวใช้กิน
กินข้าวกับน้องแพรว
อ๋อโดยๆๆวันนี้กะว่าประมาณบ่ายสามหรือว่านั้นเราต้องมาไว้สี่โมงก็ต้องนึ่ง
อืม
นึ่งกินได้จั่งไปนอนนำเพิ่นก็ได้แบบมันจั่งสิได้สะดวกสบายเนาะ
เออ
มันก็สิง่าย
เป็นได้น้องแดงมือเมื่อวานนี่ว่าไปหาแม่บ่
เออ
หาแม่จอนบ่
ไป
คือได้ยินข่าวว่าน้ำตาแตกน้ำตาแตก
แบบกะคิดฮอดเพิ่นตอนไป
ว่าไงน้ำตาด้วยความดีใจเนาะ
โดย
กั้นบ่อยู่เด้
อะไรนะ
ด้วย
เนาะ
คนคนไม่เคยห่างกันนะ
แม่น เคยอยู่นำกันแหล้วเนาะ
อ่า
ด้วย
บัดจากบัดจากบัดเดียวบาดนี้ <chuckles>
เป็นแนวใดเจ้าแบบว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาหาแล้วเพิ่นสิช่วยสร้างบ้านเจ้าแล้วเจ้าดีใจบ่
ได้
ดีใจก็ขอบใจเพิ่นนะ ขอบใจเพิ่นได้ไหม เพิ่นนั่งอยู่ข้าง
ขอบใจเพิ่นรู้หลายจังไดเพิ่นก็ช่วย
อ่ะ ยกมือขอบใจ
เพิ่น
เออขอ
เพิ่น
จะสร้างอยู่แล้ว
ขอบคุณเพิ่นอา
อวยพรให้เพิ่นนำน้องล่ะ น้องเด็ก
อวยพรเป็นบ่
อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ร่ำให้รวยไปทางใดขอให้ปลอดภัยซะ
โดย
โดย <chuckles>
อยากตื่นเต้นแน่เนาะแบบว่ามานั่งอยู่ใกล้ๆเนาะ
โดยแม่น
ปกติแบบว่าสิมีแต่อยู่ไกลเด้
โดย
ปกติสิมีแต่อยู่ไกลแต่บัดนี้ตื่นเต้นนะเพิ่นมานั่งอยู่กับบ่
บัดนี้แบบขอบบุญขอบคุณต่อหน้าเลยก็คือสิตื่นเต้นหน่อยหนึ่ง
แม่น โดย
แต่ก่อนมันเคยเว้าแต่ในโทรศัพท์เนาะ
โดย
<chuckles>
อืม
โดย โดย น้องเพิ่นก็ค่อยปากค่อยเว้า
มีแต่ว่าทั้งทางอันทีมงานเขาก็แจ้งว่าพี่เอกเพิ่นก็ท่าสมทบเนาะ
แม่น
ท่าสมทบไปว่า สมมุติว่าวงกบบ่มันขาดแบบนี้นะก็สิซื้อมาสมทบแบบนี้นะ
โดย โดย
แต่ว่าเนี่ยแนวใดก็ให้คำมั่นสัญญาอยู่แล้วว่าแนวใดก็สิคอยซอย
แต่ว่าก็สิรอเบิ่งแบบว่าขาดหยังแบบนี้บ่
บ่เวียงขออนุญาตติดไมค์บ่บ่เด้อ
โดย
อ๋อ
ช่วงนี้น้องแดงกินแต่ไก่กับไข่เรื่อย <laughs> มื้อเช้านี่ก็คือเห็นบ่บอยเอาไข่เอาหยังออกมา
กิน
แม่นหน้ามนต์แล้วบ่จ๊ะ
อ่า
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้
น่าน่าจะเหมือนไก่แล้ว
<laughs>
กินกินบ่อย
แม่น
เปลี่ยนเปลี่ยนมื้อหน้าก่อนสิหาแนวเปลี่ยนอ่า
แบบ
เลย
มาให้น้องแดงทำกับข้าว
แดดแดด แดดส่องเนาะ
อืม
แม่น
เหลื่อมเลาเหลื่อมตาเฮ็ดแนวใดบัดนี้
แดดส่อง
เฮ็ด
ทางอ้ายเพิ่นแสบ
บ่
เริ่มอยู่บ่ไอ้
ตานะ
อ๋อ
ทนได้อยู่บ่นี่
เบิ่งสิบัง
เอาผ้าบ่กั้งให้เลา ผ้ากั้งให้เลาบ่
สิบังให้เอ้า
โอเคบ่บอส
เออๆ
โอเค
อ่าบ่บอสอ่า
โอเคสุดยอด
โอ้ บ่บอสจังบังให้เป็นน้องแดงนี่
<laughs> น้องแดงไผสิบังให้บัดนี้
เริ่มตามบ่บ่บอยบังบังให้น้องแดงได้บ่บอย
อาจารย์อาจารย์บอยบังให้
จัน
โอเค
บางไม่มิด
เออ
อ่าหลายๆคนมาอุ่นมาเอื้อนแบบว่าหลายๆคนแบบว่าเข้ามาหานี่ก็น้องก็มีรอยยิ้ม แล้วก็สดใสบ่เงียบบ่เหงาปานใดเนาะ
แม่น โดย
อืมถูกต้องแล้ว
มื้อนี้ก็ถือว่าเพิ่นมีแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เดะไคกว่าแต่
บ่
โอ
เก่าแม่น
โอ
้
แต่เก่านี่เลาว่าปวดหัวปวดหางหยังซำว่าปี้เลาว่านะ <laughs> มื้อนี้ถือว่ามีรอยยิ้มแห
้ อ๋อเออ
อ่า
น่มื้อนี้ โดย
ยิ้มเนาะ จักคนญาติทางพ่อมามื้อนี้น่ะ
สอง พ่อกับเมีย
มามาคนมื้อนั้นบ่ โดยโดยโดยเออ
มีแต่ว่าน้องแดงนะเรื่องเรื่องใดก็ตามเด้อถ้าสมมุติว่ามีผู้เว้าเนาะว่า อันพี่น้องข้างเฮือนหรือว่าข้างนั้นเป็นนั่นนั่นนี่เจ้าบ่ต้องไปฟังแล้วก็มีแต่ว่าเอาแต่ใจเจ้านั่นแหละเป็นตัวตั้งว่าเพิ่นเพิ่นก็ฮักแพงเฮาคือกันเนาะ
โดย
ให้เจ้าคิดเองให้เป็นเด้อน้องล่ะ
แม่น
แม่น อย่าให้ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เป่าได้เนาะ
บ่อยาก โดยบ่
โดย
แม่นเพราะว่ามันบ่แม่นได้ว่าแนวอื่นอ้ายก็เข้าใจอยู่ว่าเวลาผู้เข้ามาเว้าในนั้นก็มีผู้เข้ามาเว้าในนี้ก็มี
แม่น
โดย
เด้
มันบ่คือกันเนาะ
แม่นก็อยากให้เจ้าตัดสินใจเองแล้ว
รถรางผ่านนำทางเนาะ
แม่น
เรือนมันใกล้ถนนนี่แหละเป็นห่วงความปลอดภัยในด้านนี้แน่เนาะ
โดย
ว่าเราก็บ่ฮู้เด้ว่า ไผสิแนวใด คือว่า
ใช่มันอยู่ติดถนนด้วย ติดทาง มันก็เสี่ยงเหมือนกัน
เลย
เนาะ
เจ้าคือบ่ชวนน้องแพรวมานอนอยู่พี่
เพิ่นบ่มา
บ่มาบ่
อ๋อคำมาว่าให้เพิ่นมานอนอยู่เรือนเจ้านี่เพิ่นบ่มา อ๋อ โดยโดยโดย
อ๋อแบบว่าตอนนี้น่ะสรุปได้แล้วเนาะดินเฮือนว่าสิตั้งหม้องใดฮู้แล้วบ่
ฮู้แล้วบ่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิตั้ง
บ่รู้
อ่ะ
<laughs> ไม่สิ
<laughs> ยังบ่ฮู้เลย
เป็นได้อัน
บัด บัดอันเรื่องใดน้องใดน้ำนี่เด้ซะ ยังบ่ได้ฮู้บ่ว่าสิไผสิซื้อมาใช้
ก็ยังบ่รู้
ยังบ่มีงบว่าซั่นซะ
เพิ่นต้องเอาเฮือนก่อนได้ตู้เอ้ย
ยังบ่มีงบ
เชื่อเนาะ
แม่น
อ๋อการที่เฮ็ดเฮือนนี่มันต้องใช้น้ำเด้
โดยแม่น
โดย
อ่า
ใช่ มันจะใช้น้ำ
เพราะว่าผสมปอกผสมปูนเนาะมันต้องใช้น้ำคือว่านี่
โดย
อ่าก็ฝากนำผู้หลักผู้ใหญ่ในผู้ว่าเพิ่นอยากจะซื้อไหลน้ำมาใช้แพงบ่ว่าที่จะซื้อมาปีนี้
อ่า ตัวได ไดจรวดนี่บ่
โดย
อ่า มันมากับรวมกับนั่นเลยเดะ
อ๋อเจ้าบ่ได้ซื้อเป็นชิ้นส่วนเนาะ
อืมมันมาเป็นชุดเลย
ซื้อเป็นชุดเนาะ
อืมมาเป็นชุดใหญ่
เป็ดสายพื้นสายไฟได้สน้องแดงเพิ่นเก็บไว้อยู่บ่คือว่า
ใช่
เพราะสายไฟที่ว่าอันอยู่กับไหลนะสายน้ำไหลจรวดจัง
จักอยู่ไส
มันบ่จักหยังว่าง่ายๆซะตัดประเด็นออกไปซะมีแต่ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดให้แต่คือว่าเฮ็ด
โดย <laughs> โดย
แม่น
อ่าคือหลายๆ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นอาจสิฮู้
แม่น
แม่นเอฟ
เนาะ
ซี ถ้าได้เบิ่งแล้วสะดวกติดต่อมาทางใดก็ติดต่อเนาะ
โดยโดยติดต่ออ่าทางช่องใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น แม่น
คือว่าบ่ได้คัดในตอนนี้ว่าผู้ใดอยากจะสมทบหรือว่า
โดย
แม่น
แนวใดก็ได้แนวแต่หรือว่าเป็นปูนคนละชอบช่องชอบเนาะพี่น้อง
แม่น
โดย
อ่าคือว่าแต่ปวกมันมันเฮ็ดโพนยังคาบมาเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็ยังเป็นโพนไร่หั้นนะ
จุด แม่น
คน
จุด
แม่น
บักใหญ่
ประสงค์หลักๆแล้วก็อยากช่วยน้องละเนาะให้
แม่น แม่น
โดย
พ้นข้อวิกฤตในช่วงนี้ไป
โดยโดยอ่าคือว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบ่เข้าใจก็คือว่าน้องแดงนี่ไปหาทางแม่จรเมื่อวานนี่บางเทื่อก็ว่าถ้าเฮือนแล้วนี่อยากให้แม่จรมาอยู่บัดบางคนเข้ามาถามน้องแดงอีกบัดว่าถ้าเฮือนแล้วสิให้แม่จรมาอยู่บ่วะบ่ฮู้อันนั้นตัวนี้ก็แปลว่าความสับสนของน้องน่ะเพราะว่าน้องคิดช้าเนาะพี่น้องก็ตอบอาจสิแบบบ่อยากทันหั้นนะ
โดย แม่น
แม่น
โดย
แล้วก็พุ่นแหละรอฮอดมื้อเป็นจริงว่าซั่นซะจังสิว่าแนวใดก็บ่ฟ้าวตัดสินใจแล้วก็บ่ต้องจินตนาการต่างๆนานา
โดย แม่น
ตามที่บ่าววัดคิดนี่ เรื่องนี้นี่อาจสิเป็นไปได้ยากอยู่จักหน่อย เพราะว่าลูกของแม่จอนก็มีเนาะสองทั้งสองคนโอ้ยยากแน่
โดย โดยโดย
แต่ว่าก็แล้วแต่น้องแดงเนาะ
โดยมันขึ้นอยู่กับความตัดสินใจของน้องว่าเพิ่นมอบกรรมสิทธิ์ให้น้องแล้วเนาะโดยได้บ่ในบอกในบ้านเพิ่นมามาจากคน คนหนึ่งมาแต่ในบ้านอ๋อ
ก็ลุงเขาก็
อ๋อกับลุงในหมู่บ้านนี้
โดย
โดยโดยโดยอืมอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้าแล้วแล้วลูกอีกคนอยู่ที่ไหน
ลูกใคร
ลูกไม่จอด
อ๋อเขาอยู่กับแม่เขานู่น
อ๋อ
เขาอ่าไม่ได้มาอยู่นี่มีแต่
ลูกลูกกับผัวเก่าเพิ่นเนาะ
โดย
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นพี่เนาะ
ที่ว่าเป็นพี่น้องอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าใช่เขา
อืม
อ่าอยู่กับแม่เขามีแต่นี่แหละที่ว่าเป็นห่วงน้องแดงก็แค่ว่ามีเขาอยู่คนเดียวอยู่ตัวคนเดียวตอนนี้นะ
อืม ใช่
ครับอืม มายามค่ำๆนี่คือเก่ารอบแลง
แม่น
ต่างว่าอยากมาส่งกับข้าวให้เพิ่นแน่แหละ
อืม
อ่ากับพี่เอกพี่เอก
เป็นได้อัน
ยุง
เพิ่นอยากมาแต่เมื่อวานนี่นะแต่ว่าฝนตกเนาะพี่
ยุงเหรอ
อืม
ที่จริงตั้งใจไว้แต่เมื่อวานนี่เพราะว่าไปหาไอ้โจรนะ
ฝน ฝนฝนตกหนัก
แม่บ่ตกแฮงเนาะ
แม่นฝนตกหนักก็บ่ได้เข้ามา
เอ้า เดี๋ยวสิให้บ่าวเวียงถามเรื่องอันประจงบัญชีเพิ่นดู
แม่น
อ๋อเดี๋ยวสิถามก่อน
ได้ไปอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
บัญชีได้ไปเฮ็ดแต่บ่
ยังเพิ่นว่ามือใหม่
เพิ่นเปลี่ยนมือเป็นมือใหม่
โดย
อ๋อโดยโดยมื้อนี้มันยุ่งกับการเฮ็ดตัวนี้อยู่
แม่น
ก็เลยบ่ได้ไป
โดย
อ๋อโดยโดยโดยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องแดงเข้าห้องน้ำก็เข้าไปห้องน้ำก็บ่อยากพายถุงมีแต่อยากปะไว้ห้องอ่าซ้ำประตูซ้ำนี่น่ะเพื่อเจ้าสิอาบน้ำแล้วนั้นเขาบ่ได้ย้านคำว่าคนสิผู้ใดเขาคิดบ่ดีเนาะ
แม่น
แม่น
โดย
แม่นพาพาไม้กระจาดไปนี่เอามือจกแล้วควักควักเข้าก็ได้
แม่น
<laughs> โดย
เนาะ
เจ้าต้องถือเข้าไปนำตลอด
โดย
ในบัดออกมาก็ต้องเช็คความเรียบร้อยก่อนจะออกมาแต่ห้องน้ำ
แม่น
อ่า
ใช่คือต้องเอาติดตัวตลอดแหละ
แม่น
เพราะว่าอันนี้แหละทุกคนที่ทุกคนเป็นห่วงนะ
ส่วนมากน้องแดงเลาแบบเข้าห้องน้ำแล้วมักปะกระเป๋าไว้เลยหั้นนะ
แม่น
แนวนั้น
มักปะกระเป๋า
แบบคนขี้ลืม
คนขี้ลืม
โดย
เข้าบ่ถึงการก็ว่าแม่น
คือเอา
<laughs>
เนาะ
ต้องเอาติดตัวไว้ตลอด
แม่น โดย
เพราะว่าต้องอันให้อันให้เจ้าดึงว่าง่ายๆซะต้องให้มันเช็คของก่อนก่อนไปหันไปนี่เนาะ
แม่น
โดย
อ่านี่เฮาก็บ่แม่นว่าทุกคนบ่แม่นว่าทุกคนอยากไล่ได้ที่ว่าเป็นเบิ่งเงินเบิ่งคำน้องแดงที่ว่าเพิ่นออกมานับมาหยังเพราะว่าเช็คเบิ่งอย่าว่าเงินเหียเงินหายนั่นแหละ
โดย
โดย
อ่าเพราะว่าความหวังดีของยูทูบเบอร์หลายๆท่านแหละเป็นหูเป็นตาว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
แม่น
อ่า
เพิ่นว่าเอาเงินน้องบ่มีไผเอาอยู่แล้ว
เนาะ
คุณโจรน่ะ
เนาะ
แม่น
พี่เอกอยากก้าวบ่ได้อันอยากเว้าในใดแน่กับน้องแดงนะมีแนวสิให้กำลังใจบ่ได้แน่ดู
นี่นะพี่เอก
อยากเว้า
เพราะว่าเพิ่นกำลังเสียพ่อไปเด้พี่
ก็ไม่มีอะไรนะมัน นะ
ก้าวให้กำลังใจเพิ่น
เออ
ก็ไม่มีอะไรนะมันก็
มีแต่สู้ๆและเข้มแข็งเนาะ
ใช่มันมันก็ต้องเราต้องเข้มแข็งไงเพราะเราไม่ได้มีอยู่กับแม่นะอยู่คนเดียวมันก็ต้องก็คือเอาง่ายๆก็คือสู้ๆนั่นแหละ
ครับ
อืม
ก็ต้องสู้ต่อไป
ครับ
แม่น
สู้แล้วก็เข้มแข็ง
ใช่
ที่ต่อไปว่าเพราะว่าเราบ่มีผู้บ่อนพึ่งนี่เด้ว่าง่ายๆซะ
อืมใช่
อ่าให้บางคนอื่นหลายมันก็บ่ได้เราต้องพึ่งตัวเราเองนำเด้อน้องหนะเด้อ
ใช่เราต้องพยายามคิดเอง
อ่า
แม่นคิดเองแหละ
คือคิดเองทำเพื่อตัวเองอ่ะคิดเองเราต้องพยายามทุกอย่าง
โดยที่ที่ว่าบ่เวียงอยากอันให้น้องเพิ่นนึ่งข้าวเฮียนหันนึ่งข้าวกิน
อ่าใช่ต้อง
ตอนเย็น
คือเราต้องพยายามพึ่งตัวเองอ่ะ
อ่ามันจะ
สุดท้ายแล้วคนเฮาก็ต้องอยู่ด้วยตัวเอง
โดย
เนาะบ่ว่าไผถึงถึงถึงแม่นไผก็ตามนั่นล่ะสุดท้ายก็อยู่กับตัวเอง
โดย
บ่มีไผอยู่กับหมู่ได้ตลอด
แม่น
เหมือนพี่อ่ะพี่อยู่คนเดียว
<laughs>
<laughs> อยู่คนเดียวเหมือนกันนะมีว่าอยู่คนเดียว
แต่ว่าเราต้องสู้มาตลอดเนาะพี่เอกเนาะ
อ่าใช่
สู้มาตลอด
คือเราต้องทำทุกอย่างเพื่อตัวเองไง
อ่ะนั่นแหละเพราะว่าคนเราต้องแบบว่าฝึกความแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
ใช่
โดย
อืม
ถ้าอ่อนแอไป
ทั้งให้ทั้งนาอันทั้งพ่อน้องแพรวบ่เพิ่นสิเป็นคนพาเจ้าเฮ็ดล่ะ
โดย
อ๋อโดย
เพิ่นเป็นคนพาเฮ็ดพาทำมาหากินในตอนต่อไปนี้เนาะโดยโดย
นะเราก็ต้องพยายาม คือทำพยายามทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง สิ่งไหนไม่เป็นเราก็ต้องทำให้เป็น
อืม
อืม
แม่น
ว่าเราก็ต้องหัดหัดตื่นแต่เช้า เพราะว่าการที่ว่าเราตื่นแต่เช้าคือคำโบราณเพิ่นเว้าน่ะตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อยแล้วเจ้าตื่นแต่เช้านี่เจ้าก็ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำว่าหยัง
ใช่ ว่าฮะ นู่นเรียกช้างนั่นแหละข้างหลัง
<laughs> ตื่นแต่เช้านี่เจ้าก็ต้องได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำมาเองอ่าเพราะว่าแต่เจ้าสิมานึ่งกินทำกินอยู่เพื่อนเจ้านี่ก็ได้เจ้าตื่นมาแล้วเจ้ามานึ่งอยู่พี่กินอยู่พี่ก็ได้หั้นนะเอาง่ายๆจักหน่อยบัดอ่าอันนี้เราก็บ่เวียงก็สิขอเว้าหน่อยหนึ่งต่อไปบัดในอนาคตสมมุติว่าน้องแดงไปอยู่พุ่นบัดข้าวน้ำบ่นึ่งเนาะยันมีปัญหาตามมาทีหลังว่าโอ๊ย
แม่
อืมใช่
น้องแดงมีแต่ไปนอนอยู่เฉยๆไม่นึ่งข้าวไม่นึ่งน้ำหั้นนะอ่าก็อยากให้รู้เนาะ
แม่นเฮาก็ต้องฮู้
อ่าประประเด็นตัวนี้มันบ่แม่นแต่ว่าอยู่นี่อยู่บ่งอื่นเราก็เคยเห็นมาแล้ว
อ่าใช่
อ่าก็เลยอยากบอกน้องแบบนี้แหละ <coughs> น้องหน่ะเด้อ
ให้เด้ออดทนสู้ไปว่า
แม่น
แม่น
ซั่นซะ
สู้
สรุปแล้วนี่ฮู้แล้วว่ามือตั้งเฮือนขึ้นสิเป็นจักค่ำจักค่ำ
ยังยังบ่รู้เพราะว่าเรายังบ่ได้รู้นำน้องพามีเนาะผู้เพิ่นเป็นคนบุกเบิกว่าซั่นซะ
ยังบ่ฮู้เลยพอนะเนาะ
รู้แต่ว่าให้ให้ตั้งเรือนแต่ยังไม่รู้ตรงไหน
อ่า แม่นเพราะว่ายังบ่ได้รุดอัน
ยังบ่ได้ถมที่เนาะ
ที่รุดหยังเด้ยังบ่ได้ถมที่เด้
อืมใช่มันมา
ยังหลายขั้นตอนอยู่เนาะ
ยังหลายขั้นตอนอยู่ดอก
น่าน่าจะไวๆนี่แหละเพราะว่าเห็นเพิ่นอ่าติดต่อรถอยู่
เออ
เอ้าแล้ว
เด้
อ๋อโดย
แล้วหลังเนี่ย
พระไม่นี่แหละ
หลังนี้กับป้ามันนี่บ่ต้องรื้อถอน
เอ้าตอนนี้ของใครของพ่อ
ไม่แต่ก่อนแบบว่าอยู่ด้วยกันกับพ่อกับแม่น่ะแต่ว่าอ่าพอทีนี้มันมันไม่ดีไงแบบว่าความปลอดภัยมันน้อย
อ๋อ อ๋อ
เราก็เลยจะทำหลังใหม่ให้เพราะว่าเสามันก็มีแล้วไงอืม
ซ้ำหลังเล็กแต่ว่าให้ปลอดภัยกว่าเดิม
โดย
เนาะ
ใช่มันต้องมันมันต้องมิดชิด
มิดชิดกว่าเดิมให้แน่นหนา
ใช่ใช่
เพราะว่าเฮาเฮาบ่รู้เด้ว่าไผเป็นคนดีอันนั้นคนดีคนบ่ดี เพราะว่าการที่เฮาออกคลิปไปนี่
โดย
เป็นเงินบ่เป็นคำบ่บ่ว่าสิเป็นโจรหรือว่าบ่เป็นโจรก็รับรู้หมดแม่นบ่
โดย
เนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็น้องเพิ่นก็บ่ได้เก็บเงินไว้ในตัวดอกพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าน้องเพิ่นก็มีบ่อนไว้ต่างหากเนาะอันนี้ก็ประกาศให้เพิ่นรู้นำ
โดย <laughs>
จักหน่อยโจรสิได้ยิน
แม่น
เออเอาพี่น้อง
แล้วไว้อยู่หม้องอื่นว่าซั่นซะ
<laughs>
เราถมไว้
บอกเราฝังดินไว้
เราเราถมไว้ในดินบล็อกว่ะ
อ่า
เอามาเวียงสรุปคลิปเลยดีกว่าเพราะว่ามันก็ได้เวลาโดนพอสมควรแล้ว
โดยโดนเติบแล้วบ่
สรุปแล้วเฮามามื้อนี้ก็
อ่า
หลักๆแล้วก็คือ
สิบสาม
แม่น
มาแจ้งข่าวทางด้านน้องแดงพร้อมเนาะ
พี่เอกเพิ่นอยาก บัดอยากมาเยี่ยมมาหยังแน่หั้นแหละ
อืม
เออ
อ่า อยากมาเยี่ยมมาหยังแน่แหละเพราะว่าอ่าเห็นเห็นละเห็นโดนน่ะเนาะพี่เอกเนาะเห็นโดนน่ะเพราะว่ากระแสมันก็มาแฮงแล้วก็ทั่วว่าซั่นซะ
เอาละ ทีแรกมันก็แรงนะตอนนั้นน่ะแรงมากเลยนะแล้วก็มาเงียบไป
ครับ
แล้วก็มาแรงอีก
มันขึ้นตามสเต็ป หน้าฝนแล้วฝนตกบ่อยมันเลยขึ้นไป
โดยโดย เป็นอะไรอันความตื่นเต้นหรือว่าความมัน
<laughs>
เห็น เอฟ ซี เพิ่นมาเป็น มาหาเป็นเทื่อที่สามบ่แม่นบ่คนมาหาเจ้านี่ตอนแรกก็มีหนุ่มไทยผู้ที่สองก็มาจาก คนลาวมาจากอัน
ไม่กล่าวว่า
อเมริกาเนาะนี่ก็เทื่อที่สามผู้นี้เนาะ
โดย
อ่าบ่เวียงก็ติดตามคลิปมาตลอดพี่น้องเอ้ย โดยโดยก็ดีใจเนาะน้องแดงเนาะ ดีใจพี่น้องเอ้ยแท้ ว่าเฮาก็ เป็นห่วงน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยหลายๆคนก็
คุณครับ
อยากให้อัน น้องเพิ่น ได้เฮือนได้ชานนั่นแหละแต่เราเคยมาอัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆในตอนนั้นก็ช่วงคนบ่เข้ามาหลายก็ อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็มิ่นมาอยู่โอ้ยน้องบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญย่อขึ้นบ่ว่าเห็นแต่เสานอนโคโลโคโลอยู่พี่น้องเอ้ย
เห็นนานแล้วนะเสาเนี่ย
อ่า ใช่ๆว่าตอนพ่อน้องแดงยังบ่เสียเพิ่นก็ยังเว้ากับบ่เวียงอยู่หักแต่ว่าเฮาก็เว้าง่ายๆซะมันบ่มีผู้ใหญ่ อ่าทักเข้ามาก็คือว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เว้าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะ อืม เป็นจั่งใดบัดทีมงานสิอ่าจบบ่อ่าจบคลิปน่ะมีแต่ว่า
หรือว่าให้
ให้เพิ่น
หรือว่าให้บ่บอยได้หลายนาทีจักนาทีแล้วบ่บอย
อืม
สิบสี่
อ๋อบ่ไหวสิบสี่นาทีพี่น้องเอ้ย
เอาอีกจักหน่อยบ่
ตัวอย่างหากับเก้า
โดยโดยโดยอ่าอ่า
เอาอีกจักหน่อยเนาะ
ไอ้จักหานาที
จักหน่อยอ่าพี่น้องเอ้ยก็คือว่านี่แหละเนาะพี่น้องความ แน่นอนน่ะคือความบ่แม่นบ่แน่นอนบ่บ่ให้พาเว้าไปก่อน ว่าหยังก็ตามมีแต่ว่า เบิ่งไปเบิ่งไปเรื่อยๆว่า อ่าสิเป็นแนวใด เอฟ ซี ตอนนี้เพิ่นก็ยังลุ้นกันเข้ามาอยู่เนาะ ว่ามันสิได้ส่ำใดเพราะว่าช่วงนี้ก็
อ่า
หน้าฝนคือบางคนเพิ่นก็อยากให้ตั้งเก้าเสาก่อนเฮือนจะได้แล้วไวมันน้อย น้อยเสาเฮือนก็น้อยแต่บางคนก็ว่า อยากให้เฮ็ดอ่า จบ
แล้วหมดเนาะ
เบิดคุต้นบางเทื่อบางทีก็ถ้าเราเฮ็ดหลังใหญ่ก็งบมันสิบ่เพียงพอ
แม่
มันก็เฮาเว้าไล่แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยบางเทื่อบางทีก็ย้านมันบ่เป็นคือเฮาเว้าเนาะ
เออ
โดยมีแต่ว่าแล้วแต่น้องพะมีเพิ่นสิดำเนินการ
แม่
นะว่าสิเอาขึ้นจากต้นจากต้นก็เฮาก็ อ่าเบิ่งไปพี่น้องเอ้ย คือทางน้องเพิ่นก็ถามมาเวียงอยู่เออคือบ่เวียงก็เลยตอบเพิ่นไปแล้วก็ว่ามีแต่ว่างบสมทบแล้วก็เรื่องเงินอาหารการกินคือว่าเวียงเคยเข้ามาแต่ก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยให้อยู่ในกินว่าซั่นซะ ถ้ามันอันนั้นก็
แม่น
เฮาก็สิช่วยมา ค่ำแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ คือว่าค่ำในเขตนาห้อง แอด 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 เด้อคือว่า ตั้งแต่มาถ่ายน้องแดงนี่ เอฟ ซี เพิ่นจะได้ยินเขียดจะหน้าห้องตลอดเนาะว่าเด้ <laughs> เพราะว่า
มาช่วงค่ำบ่
ช่วง แม่นมาช่วงค่ำเลยเลยเคยจัดวันเกิดให้น้องแดงอยู่แต่บ่เวียงอะลืมแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีอันทางช่อง YouTube บ่เวียงมีปัญหาในตอนนั้นก็ในคลิปพวกนั้นก็คือว่าออกไปเบิดเลย แต่ก็มีแต่ว่าบ่เวียงทำคลิปขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามอาจสิฮู้ว่าบ่เวียงเข้ามาหาน้องแดงแนวใด ตั้งแต่ตอนใดเนาะอ่าแต่ว่าในคลิปของว่าบอยนี่เข้ามากับเพิ่นประจำก็
แม่น
คือสีอัน ฮู้คือสีเห็นพี่น้องเอ้ยว่าวันใดเดือนใดเฮาจัดวันเกิดให้น้องแดง
แม่นพี่น้องเนาะ
อ่า เป็นอะไรทีมงานมีแต่บ่เวียงสิขอจบคลิปได้บัดนี้เนาะ
เอา
แม่นแม่น
อ่านั่งรถแต่เพื่อจะไปส่งอ้ายเพิ่นอยู่บ้านพักอีกพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นแม่นแม่น
อ่า
ต้อง
แม่น
อยู่
ให้เพิ่นพักผ่อนเนาะ
แม่นให้อ้ายเพิ่นพักผ่อน
ไกลเติบเลย
อ่าพาเพิ่นไปทำบุญแน่มื้อนี้เนาะพี่
อืม
อ่าไปทำบุญที่วัดท่านใจพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้
แม่น
โอเคบัดนี้เนาะ
นี่จะว่าเป็นเป็นกำลังใจทางด้านน้องแดงเนาะ
โดย
แม่น
ผู้เพิ่น ยังน้อยเด้เนาะ
<laughs>
ยังน้อยแล้วก็อีกอย่างก็ ให้เจ้าสู้อะแหละมีหยังก็ต้อง
ใช่มันมัน
โดยมีให้น้องแดงนี่เอาขอบุญขอบคุณอันเบิดผู้คนนี่มานี่อ่าชื่อเพิ่นชื่อเพิ่นอยู่บ่นี่
ว่ามันก็ต้องสู้
ขอบใจเพิ่นอยู่เพิ่นมาถ่ายนี่ชื่อบ่ เอ้าผู้นี้ได้
จื้อเท่
เอาก็ขอบใจเพิ่นไหม ขอบใจเด้อบ่เท่
ใจเด้อ
อ่า
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
บ่ขอบใจเด้อ
เออ
อันนี้เลย
จื้อค่อยบ่
ขอบใจเด้อ
อ่าผู้นั้นได้จ้ะ
ขอบใจเด้อ
บ่จื้อเนาะ
เอา
อันนี้ชื่ออะไร
อ่ะ อ่ะ
จำได้ไหม
อันนี้คือว่าพี่เอกอ่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยพุ่นขอบใจเพิ่นนะพี่เอกขอบใจพี่เอกเด้อ
อืม
อ่าที่มาช่วยน้องแดง
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบใจเด้อ
อ่า เลยเลย
เอาสรุปได้ว่าอันนี้ก็
ชื่อบ่จักอยู่บ่
บ่แย่งบ่
โอ้ยยัง
ขอบใจแล้วนะแม่
เอาสรุปสรุปคลิปเลยบ่เวียงกับพี่
เออ โดยโดยโดย
ทางพี่เอกนี่เพิ่นก็สิเตรียม
ขอบใจเด้อบ่เวียง
โดย
เงินไว้สมทบ
แม่นแม่นแม่น
ตัวที่มันบ่พอเนาะ
โดย โอเคบัดนี้เนาะทีมงานนายก็จะได้ขอจบลงคลิปลงก่อนนะสบายดีน้องแดง
มีแต่ว่า สบายดีเนาะ แม่ เออสบายดี
โอ้สบายดีทางกล้องง่ายน้ำ
ยังได้ก็สู้ต่อเด้อน้องแดงเด้อ
โดยโดยเบิดทุกคน โดยถูกต่อเข้มแข็งเด้อน้องหลาเด้อ
เลย
อ่าเอาไม้มาให้แน่บัดนี้
โดยเนาะพี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยทางอ่า ทีมงานเบาเตียงแล้วก็เบาโอลิหลายๆท่านพี่น้องเอ้ยทาง YouTube เราเนาะก็พา เอฟ ซี มาหาทางน้องแดงพี่น้องเอ้ยก็คือ อ่าอยากสมทบทางเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่แหละพี่น้องเอ้ยโดย อ่าบางทีก็ดีมุกดีใจนำน้องแดงหลายหลายที่มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยชูน้องแดงเนาะท่านผู้ชมอ่าน้องแดงก็สิมีเรือนมีชานแล้วพี่น้องเอ้ยโดย เอ้าจั่งใดก็พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้บาวเทก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บาวเทขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี